คุณยายเห็นตัวไหนครับยายเห็นตัวไหน ยายเห็นตัวไหนเนาะเป็นอะไรปวดข้อบ่ครับ เออคุณยายเห็นตัวไหนเนาะสีดูครับ อ๋อครับผม
แม่นบ่แม่แขก
ห้าหกเนาะ
จะพาถาม คนก็ต่างมามุ่งเบิ่งมา
อืม เลขห้าเลขหก เออห้าหกเลยครับผม นี่ครับผม ต่อยายคนนี้
เห็นบ่จ้า เห็นบ่ค่ะเห็นบ่
เห็นนะครับยายเห็นบ่ บ่เห็นบ่ ยายมามาแต่ทางไหนยายนี่เนาะ
มาแต่อำเภอผือ
โอ้เพื่อบันผือพุ่นเนาะ โอ้มา ยังบ่เห็นอยู่เนาะ
ตัวใดอัน
อืม
ว่าหาหก
เออ
โอ้เพิ่นสี่อยู่นะยังบ่เห็นนะ
เอาสิไม่แม่บัว
เออ
เพิ่นสี่เพิ่นสี่ยังบ่เห็นเหรอ
เออ หกนี่ซัดอยู่หกนี่ซัดอยู่หกนี่
หกซัดอยู่บ่
ครับหกนี่ซัดอยู่ อืม ถึงอยู่ถึงอยู่ แม่บัวถึงอยู่
ห้าหกนั่นน่ะ
เออคุณตาเห็นบ่คุณตาเห็นคือกันบ่
เห็นอยู่ครับ
เห็นคือกันอยู่เนาะ อืม
ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไร
เออ ครับเป็นเลขนี่แหละเนาะ อ่า อืม
อ๋อมันเห็นอยู่คนละต้น
อืม
ต้นเก่าน่ะบ่ค่ะ
ต้นตะแบกต้นเก่าที่เคยให้
อ๋อนี่เด้ยังมี
เจ๊แขกก็เห็นชัดๆเลยเนาะค่ะเมื่อกี้นี้เนาะ
เออเห็นอยู่ต้นเปื่อยนะครับตัวนี้
อ๋อใช่ค่ะ
มีเจ็ดเออแม่นอีหลีค่ะ
เออ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งได้บ่จ้า
เห็นอยู่เห็นอยู่ต้นใดครับเบครับ
แม่นแม่นค่ะแม่น
พาไปเบิ่ง
เจ็ดเนาะเจ็ดล่างเจ็ดบนเนาะ
เออเจ็ดหลังเจ็ดบนเนาะ
แล้วก็เห็นเนาะ
ตรงไหนนี่
เราเห็นอยู่ต้นเก่าที่เราเห็นสามแปดห้าแปดละค่ะ
ต้นตะแบกเหมือนเดิม
เดี๋ยวจะให้เราพาไปเบิ่ง
เจ๊เห็นต้นเดิมบ่
ค่ะค่ะไปค่ะ เจ๊แขกพาไปเบิ่งค่ะ
เห็นอยู่ต้นเปื่อยนะครับผมต้นเปื่อยไปไปต่อ เราตามไปดู ว่าเห็นอยู่ตรงไหน น่าจะเป็นต้นนั้นครับผมน่าจะเป็นต้นนั้นที่แตก แตกยอด แต่ก็เป็นแม่ค้าลอตเตอรี่ เออ โอ้แต่งวดก้อนผมเห็นสามแปดอยู่ต้นนี้เลยนี่
เพิ่นอยู่ในป่านั้นเจ้า
ท่านในมีคนมาลูกมาค่ำ
อ๋อ
ยินบ่แม่แขก
จ้า
เพิ่นอยู่ในป่านั้นเจ้าก็ไปเห็นเนาะ
ว่าคือพอสัน
อืม
แต่
ครับ
จ้าแล้วแต่มุมมองเนาะ
มุมมองของแต่ละมองของแต่ละคนแต่ข่อยมองข่อยว่าเจ็ดเจ็ดแล้ว
เจ็ดเจ็ดบ่ครับ
เจ็ดบน
โอ้
เรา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 หมาน
ก็เป็นแม่ค้าลอตเตอรี่ตรงนี้นะครับผมนี่ แต่ว่าต้นนี้ผมมาครั้งก่อนผมเห็นสามแปดอยู่ต้นนี้แหละครับเต็มๆเลย แต่ว่าวันนี้แม่ค้าลอตเตอรี่เห็นเจ็ดเจ็ด
ไปไม่แขกก็มาปลูกตั้งวันแรกคุณลาปลูกแกใน
ใส่ใส่เห็นเห็นตรงไหนก่อนหน้าตรงไหนก่อนซี่บอกแน่โอ้ไปอยู่ซักฝุ่นครับท่านผู้ชมบัดนี้พอเที่ยงมาอยู่ซักปี
มันอยู่ใน
มันอยู่ในหลืบครับ
จังว่าอันเพิ่นอยู่ในปานใดก็
แต่ว่า
ต้องซูม
ตัวแรกของเป็นเป็นตัวที่โชคลาภนี่มันมักจะหาลำบากในจังหน่อยแหละครับท่านผู้ชมเนาะมันต้องหายากแน่ครับแต่ถึงว่ามีคนไปเห็นเนาะ
เจ็ดไปที่สี่ละ
อ๋อนี่บอกเออเออด้านนี้คือ
แม่นค่ะแม่น
โทษนะครับ
แม่น
เจ็ดเจ็ดนะคะท่านผู้ชม
เป็นแนวทาง
ค่ะ
แม่นครับมาแบ่งปันครับผม
พิษถือก็อย่าว่ากัน
ติดกับบ่ให้ว่ากันมักกันซื้อบ่มักกับบ่ซื้อว่ากันฟัง
เห็นอยู่ในนี่เห็นชัดเจนครับเจ็ดเจ็ดเนาะ
อืม
เจ็ดเจ็ด
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ
เจ็ดบนเจ็ดล่าง
นี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ
ใส่เบิ่งน้ำแน่
เอา
ตอน
จังไหนกับ
นี้เพิ่นก็ให้มา
จังไหนก็ไปเบิ่งของ
สองงวดแล้วกันเนาะจ้ะ
แท้ๆด้วยครับท่านผู้ชม
เฮ็ดตาม
ที่ว่าเห็นต้น